นี่เป็นสูตรที่ไปเรียนจากเชฟกระทะเหล็กนะ
ครับผมอันนี้สูตรอะไรครับ
นี่สูตรลูกยายเขียว
โอเคครับผมเริ่มครับ
ใช่ การหยิบ
อันนี้คือกี่กรัมครับ
แล้วก็ดู นี่ประมาณ 2.5 กรัมครับ
ที่รู้เพราะว่าหยิบบ่อย
ถูกต้องครับผมเพราะว่าผมเรี้ยน
โอ
ในศาสตร์พวกเกี่ยวกับอาหาร
เอ้ยเกิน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 
จนมัน เอาแล้วเกิน มันอาจจะมีเล็ดรอดนิดหน่อย มันอาจจะมีเล็ดรอดนิดหน่อยนะ
โอเค ครับผมโอเคครับ
โอเคครับผมเราก็
อ
เราลาดืเพื่อให้มันได้ทั่วถึง
ม โอ้โหเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยว โอ้
อะไรยังไง
มันลาดครับผมตอนนี้ที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเสดิร์ดเพราะว่าน้ำมันอยู่ในกระทะ
เออ ไอ้เสด็จ
เสดิร์ด
กระเด็นกระเด็นกระเด็นเลยกระเด็นกระเด็นแหม
กระเด็นอ๋อมันจะคล้ายกันครับ
โอ้
แล้วก็ผ่อนไฟหน่อยนิดนึงอ๋อนี่มันเร่งไฟอะไร
เสร็จปึ๊บ ผ่อนไฟ อ๋อทั้งไงเอองงแล้วเชฟกู
ครับผม
โอเค
ต่อไปก็จะเป็นเราก็รอ
โอเคครับรอ
ให้น้ำมันมันเดือดเราก็เทลงไป
นานๆก็อาจจะเป็นความหัวใจ โอ้โห สุดยอด อ๋อไม่พูดแล้วไอ้ซอสอะไรครับ
นี่ครับผมนี่คือซอสหอยนางรมไม่ใช่ซอสภูเขาทอง
เฮ้ย ซอสฝาเขียวซอสฝาเขียว
ฝาเขียวแล้วนี่ก็ใส่ซอส
แล้วหอยแครงจะได้ไหมซอสหอยแครง
หอย
เออต้องหอยนางรมเหรอ
นี่แล้วน้ำตาลเราจะมาใส่ช่วงนี้นะครับผมอย่าใส่เยอะนะครับผมใส่เยอะมันจะทำให้กระทะเหนียวหนืด
ทุกอย่างนี่คือเป็นปริมาณกรัมที่ช่างทำประจำจนชินใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่ากะมั่วๆไม่ใช่ทุกอย่างคือเป็นสูตร
ไม่ใช่ครับ มันเป็นสูตรมาครับผม
โอเค ใส่ชูรสโอ้โหสุดยอดเลยครับไม่น่าหรอกพ่อครัวหัวมันจะล้านๆนิดนึงนะครับผม
ใช่ครับผม หมัก นี่เราก็จะรู้
อืม
พอให้มันเหลืองๆสักนิดหน่อยนะครับผมนี่คือแปลว่าอันได้แล้ว
อือหือ
มันจะออกแบบนี้เหลืองๆหน่อยที่เหลือในช่วงสุดท้ายของเรามันเป็นช่วงทีเอ็ดที่เราต้องไล่น้ำมัน
ใส่น้ำมันไล่ครับไล่ครับ
คือเปิดไฟ
ไล่ไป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 
ไป ลงนรก คือเราไล่น้ำมันคือเปิดไฟให้แรงไว้
อ่า
สูตรนี้เปิดไฟให้แรงไว้
เฮ้ยโอ้โห สุดยอดครับ
นี่ครับผมเปิดไฟให้แรงไว้ นี่โอเค เท่านั้นครับจบ
สุดยอดพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟเลยครับผมแล้วก็เราก็จะใส่
อื ม
ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วก็โรยพริกไทยด้านหน้านิดหน่อยแล้วก็ผักชีโรยหน้า
สุดยอด เดี๋ยวจะฝากเรื่องกับเชฟมือใหม่ที่กำลังพัฒนาตัวเองไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าสำหรับมือใหม่นะที่กำลังฝึกฝนในตอนนี้
ครับ
ทำไปเถอะครับผม จะผิดจะถูกก็ต้องทำไปก่อนนะว่าที่เหลือค่อยมาว่ากันครับ